บทที่สองร้อยหกสิบเจ็ดเขาทุบมันด้วยฝ่ามือของเขาหมิงซินเยเว่มองไปที่กลุ่มนักข่าวกลุ่มใหญ่ชั้นล่างจากนั้นเธอเพิ่งรู้ว่าน้องชายของเธอนั้นสร้างปัญหาไว้แค่ไหน จงรูหลานเธอแน่จริงๆเธอมีความกล้าที่จะทำเรื่องแบบนี้หมิงซินเยเว่กัดฟันของเธอแน่นและไม่สามารถควบคุมความโกรธของเธอได้ เธอเป็นคนฉลาดมากและได้เห็นมานานแล้วว่าจงรูหลานไม่ใช่คนที่ง่ายที่จะจัดการเธอยังเตือนน้องชายของเธอให้จัดการกับความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาอย่างระมัดระวัง ในที่สุดเธอก็ทำให้เกิดความยุ่งเหยิงเช่นนี้ เลขาเกาหาเธอให้เจอฉันเดาว่าผู้หญิงคนนี้คงอยากหนีไปต่างประเทศ ส่งคนไปที่สนามบินและบ้านของเธอเพื่อสกัดกั้นเธอ การหลบหนีไปต่างประเทศได้กลายเป็นวิธีหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในสังคมปัจจุบันแล้ว เบื้องหลังหมิงซินเยเว่เลขานุการหญิงเกาไปพยักหน้าและทำตามคำสั่งอย่างรวดเร็วหมิงซินเยเว่โทรไปที่เบอร์น้องชายอีกครั้ง ในอีกด้านหนึ่งเมื่อหมิงซินซานได้ยินข่าวนี้เขาก็ตกใจทันทีว่าอะไรผู้หญิงบ้าคนนี้กล้าที่จะทำสิ่งนี้จริงๆเหรอ ก่อนที่เขาจะมีเวลามองไปที่เว่ยป๋อโทรศัพท์และข้อความนับไม่ถ้วนก็ระเบิดราวกับพลุแตก ฉันจะทำอย่างไรดีหมิงซินซานกังวลมาก หลิวฟานได้ยินบทสนทนาระหว่างหมิงซินซานและหมิงซินเยเว่อย่างเป็นธรรมชาติเขาเปิดเว่ยป๋อและดูเขาอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว ซินซานแฟนเก่าของนายรู้วิธีสร้างปัญหาจริงๆหมิงซินซานสูดลมหายใจเข้าลึกๆและสงบสติอารมณ์ลงเขาพูดว่าพี่เขยไม่ต้องห่วงผมหรอก ผู้หญิงบ้าคนนี้รู้เทคนิคบางอย่างเท่านั้นเดี๋ยวก็มีคนออกมาชี้แจง แต่สิ่งที่น่ากังวลผมกลัวว่าเขาจะเล่นงานคุณด้วย เขายื่นโทรศัพท์ให้หลิวฟาน ในข้อความไว้ป๋อที่ได้รับการปรับปรุงเมื่อนาทีที่แล้วบัญชีของจงรูหลานได้โพสต์ภาพที่น่าเศร้าอีกสองสามภาพของใบหน้าขวาบวมของเธอ หนึ่งในนั้นคือภาพของหลิวฟานที่นอนอยู่บนพื้นโดยเงยหน้าขึ้น มีแม้กระทั่งคำที่แนบมากับข้อความไว้ป๋อ ฉันไม่อยากพูดถึงเหตุผลที่เราเลิกกัน แต่การแอบดูใต้กระโปรงนี้น่าขยะแขยงเกินไป คนปกติที่เห็นประโยคนี้จะคิดว่าหลิวฟานเป็นคนโรคจิต ภายในครึ่งชั่วโมงดาราหญิงยอดนิยมส่งข้อความระเบิดสองข้อความถึงกันและมีการเชื่อมโยงระหว่างพวกเขาและผ่านไปสักครู่ก็ทำให้คนนับไม่ถ้วนที่จะคาดเดาและคาดเดา ให้ตายสิผู้หญิงคนนี้กัดไม่เลิก หลิวฟานโกรธมากจนเขากระแทกโต๊ะและยืนขึ้นโต๊ะหินก็แตกทันที ฟู ทุกคนกลัวมากจนพวกเขาอ้าปากค้างเปลือกตาของหมิงซินซานถึงกับกระตุกเท้าของเขาถอยอย่างต่อเนื่องและเขาเกือบจะตกลงไปในทะเลสาบ ในทางกลับกันไปจ้านถังและโจเป่ยหลงก็เบิกตากว้าง เขายังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า นั่นคือโต๊ะหินที่ทำจากหินแกรนิตมันอาจจะหักด้วยการทุบเพียงครั้งเดียวเนี่ยนะ ชั่วขณะหนึ่งศาลาก็เงียบลงไม่มีใครกล้าหายใจเสียงดัง หัวหน้าไปคุณคิดว่าเราควรทำอะไรกับเรื่องนี้ หลิวฟานฟานจ้องมองไปจ้านถังและถามด้วยน้ำเสียงที่ลึกซึ้ง หัวใจของไปจ้านถังเต้นข้ามจังหวะเขาตระหนักทันทีว่าเจ้านายคนใหม่กำลังทดสอบเขา ไม่ต้องห่วงเจ้านายปล่อยเรื่องเล็กๆไว้ให้ผมจัดการเอง ไปจ้านถังพูดด้วยน้ำเสียงบางอย่างจากนั้นเขาก็โทรไปต่อหน้าหลิวฟาน ทนายหวังช่วยข้าติดต่อกองบัญชาการของเฟยหลางและขอให้พวกเขาถอนการค้นหาทันทีอายัดบัญชีของจงรูหลาน ไปตรวจสอบการเคลื่อนไหวของจงรูหลานอย่าปล่อยให้เธอไปต่างประเทศคุณต้องตรวจสอบความรับผิดชอบทางกฎหมายของเธอไม่มีทางที่เธอจะหนีรอดไปได้ ปล่อยกล้องวงจรปิดและหลักฐานอื่นๆแถลงการอย่างเข้มงวดและฟื้นฟูชื่อเสียงของเจ้านาย นอกจากนี้คนดังประเภทนี้ยังได้รับความนิยมต่อไปได้อย่างไรจัดการซะ ไปจ้านทั้งโทรติดต่อกันสองสามครั้งในประโยคสั้นๆไม่กี่ประโยคเขาได้จัดการทุกอย่าง เจ้านายเราแค่ต้องรอเท่านั้น หลิวฟานรู้สึกประทับใจกับการกระทำของไปจ้านถังเขาเป็นผู้นำที่มีความสามารถแน่นอน ผู้จัดการไปทรงพลังมากหมิงซินซานประทับใจมากจนเขาแทบอยากกราบลงบนพื้น ในเวลานี้ที่การเช็คอินตั๋วสนาสนาจีนรูหลานได้ใช้ความสัมพันธ์ของเธอเพื่อซื้อตั๋วเครื่องบินและกำลังจะเช็คอินขึ้นเครื่อง สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง บทที่สองร้อยหกสิบแปดสนามบินอยู่ในความโกลาหล เธอโพสต์ไว้ปอสองโพสต์ติดต่อกันในขณะนั้นมันได้ที่แล้วและเป็นหัวข้อที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งความคิดเห็นของสาธารณชนเกือบจะเอนไปทางเธอในจุดหนึ่ง ภายใต้คำแนะนำโดยเจตนาของคนช่างสังเกตและพวกนักข่าวค่อยๆสร้างความเข้าใจต่อไปนี้ คนวิปริตในภาพเป็นต้นเหตุที่แม้แต่ทายาทของกลุ่มหมิงหมิงซินซานก็ไม่สามารถรุกรานได้เพื่อที่จะสงบสติอารมณ์ของชายคนนี้หมิงซินซานทำให้จงรูหลานต้องทนทุกทานทุกมารเท่านั้นเมื่อจงรูหลานปฏิเสธจึงถูกบังคับให้เลิกกับเขา นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าจงรูหลานเป็นเพียงเครื่องมือทำเงินของกลุ่มหมิงและสามารถถูกแทนที่ได้ตลอดเวลานี้เป็นโศกนาฏกรรมส่วนตัว ด้วยการประชาสัมพันธ์นี้ความเห็นอกเห็นใจของชาวเน็ตทุกคนก็เอนไปด้านของจงรูหลานพวกเขาทั้งหมดประณามคนเลวคนในภาพ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีสวัสดีตอนบ่ายเที่ยวบินสู่นิวยอร์ก ขณะที่กำลังจะขึ้นเครื่องบินจงรูหลานหันหัวของเธอไปดูเธอดูเหมือนจะได้เห็นรูปลักษณ์ที่โกรธแค้นของหมิงซินซาน เธอพ่นสมหายใจเย็นชา และพูดว่านายน้อยหมิงอย่าโทษฉันเลย มันเป็นเพราะคุณที่ไร้หัวใจก่อน เธอไม่มีความรู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียวต่อหมิงซินซานถ้าใครพูดถึงความรู้สึกที่คบกันมา มันคือสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ในตอนนั้นเธอสามารถโด่งดังขึ้นกว่าเก่าได้เนื่องจากข่าวลือแฟนสาวของนายน้อยที่ร่ำรวยของกลุ่มหมิงข่าวนี้ช่วยให้เธอได้รับแรงผลักดันอย่างมาก อย่างไรก็ตามวันนี้เธอถูกบังคับให้เลิกกันเพียงเพราะเจ้านายของร้านอาหารหลินไห่การทำงานหนักทั้งหมดที่เธอทำในอดีตได้ถูกทำลาย ทำให้เธอเข้าใจใบหน้าที่แท้จริงของหมิงซินซานมากยิ่งขึ้น และเธอก็ไม่เสียใจที่ทำในสิ่งที่เธอทำในวันนี้เลย เหอเมื่อคุณตระหนักถึงมันได้ ฉันก็อยู่ที่ต่างประเทศแล้ว ฉันนึกภาพออกแล้วว่าคุณรู้สึกหงุดหงิดและโกรธแค่ไหน จงรูหลานซึ่งอยู่ใต้แว่นกันแดดของเธอมีรูปลักษณ์ที่น่าภาคภูมิใจในสายตาของเธอ เธอหันหลังกลับและกำลังจะผ่านการเช็คอินตั๋ว ในวินาทีถัดมาชายร่างใหญ่สองคนปิดกั้นทางต่อหน้าเธอเหมือนตึกเหล็กสองตึก จงรูหลานถูกจับได้และตีหน้าอกของผู้ชายคนหนึ่ง หลีกไป มุมปากของจงรูหลานเผยให้เห็นสีหน้ารังเกียจ คุณจงใช่ไหมคะโปรดมากับเรา เสียงมาจากด้านหลังของเธอ จงรูหลานหันกลับมาและตกใจทันทีเธอพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ในชุดมืออาชีพสีดำและแว่นตาเธอจะจำผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ได้อย่างไร เลขาของหมิงซินเยเว่เกาไป เลขาเกาคุณอยากทำอะไรคุณอยากลักพาตัวฉันตอนกลางวันแสกๆหรือ จงรูหลานไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวใดๆเธอถอดแว่นกันแดดออกอย่างรวดเร็ว เกาไปตอบด้วยสีหน้าเย็นชาลักพาตัวคุณเหรอล้อเล่นหรือเปล่าฉันเชิญคุณกลับไปทำงานที่บริษัทท้ายที่สุดมีหลายสิ่งที่คุณต้องจัดการ เห็นได้ชัดว่ามีคำพูดแฝงในคำพูดของเธอจงรู่หลานรู้สึกกระวนกระวายเล็กน้อยณเวลานี้ อานั่นใช่ดาราใหญ่จงรูหลานหรือเปล่า โอ้พระเจ้าฉันเพิ่งได้พบกับดาราชั้นนำ ดาราขอลายเซ็นหน่อยได้ไหม ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทายซิว่าใครอยู่เบื้องหลังผม ผมบังเอิญไปเจอจงรูหลานที่สนามบิน จงรูหลานถอดแว่นกันแดดออกและเกิดความวุ่นวายขึ้นที่หน้าเคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วทุกคนมารวมตัวกันรอบตัวเธอต้องบอกว่าความนิยมของจงรูหลานสูงอย่างมาก นอกเหนือจากพลังความคิดเห็นของสาธารณชนที่เกิดจากการค้นหาที่กำลังมาแรงในปัจจุบันแล้วเธอยังไม่กล้าจินตนาการถึงจำนวนคนที่กำลังติดตามเธอในขณะนี้ หนึ่งต้องรู้ว่าตั้งแต่เธอเดบิวต์เธอไม่เคยได้รับความสนใจอย่างมากเช่นนี้ ทำไมคุณถึงเลือกฉันตอนที่ฉันอยู่ในช่วงเวลาที่เลวร้าย จงรูหลานมีความคิดในใจของเธอในขณะนี้ คุณจงได้โปรดไปกับเราเดี๋ยวนี้เลย เก้าไปขมวดคิ้วเล็กน้อยเธอไม่ได้คาดหวังว่าจงรูหลานจะวางแผนเอาไว้เมื่อมีผู้คนมากเกินไปสิ่งต่างๆจะยุ่งยาก เลขาเกาฉันไม่อยากกลับไปทำงานที่บริษัททำไมคุณยังบังคับฉันอยู่คุณต้องการใช้ฉันจนถึงวาระสุดท้ายของฉันเลยไหม บทที่สองร้อยหกสิบเก้าไม่จำเป็นต้องผ่านปัญหามากมาย จงรูหลานจงใจพูดเสียงดังเพื่อให้ทุกคนรอบตัวได้ยินเธออย่างชัดเจนตราบใดที่พวกเขาไม่หูหนวก การแสดงออกของเลขาเกาไปก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันและสายตาของเขาก็คมชัดขึ้น เธอรู้ว่าคราวนี้เธอทำผิดพลาดจริงๆ อันที่จริงในวินาทีถัดไป อะไรคนเหล่านี้ต้องบังคับให้เทพธิดาของฉันที่จะไปกับพวกเขา นี่ไม่ได้จำกัดเสรีภาพส่วนบุคคลอย่างแรงหรอกหรือ ทุกคนฟังนะยังมีคนที่กล้าที่จะละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเปิดเผยแค่คำถามเดียวยังมีกฎหมายอยู่ไหมยังมีกฎหมายอยู่ไหม หยุดคนพวกนี้อย่าปล่อยให้พวกเขาไปโทรหาตำรวจและจัดการกับพวกเขา เทพธิดาของฉันน่าสงสารเหลือเกิน ชั่วขณะหนึ่งฝูงชนโกรธมากทุกคนชี้หัวหอกของพวกเขาไปที่เลขาเกาไปและบริษัท เลขาเกาเราจะทำยังไงดี บอดี้การ์ดคนหนึ่งฟังดูตื่นตระหนกเล็กน้อยไม่ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนพวกเขาไม่สามารถเอาชนะฝูงชนได้ เกาไปรู้สึกว่าคนรอบข้างเป็นเหมือนกองหญ้าแห้งถ้าเธอเอาจงรูหลานไปต่อหน้าทุกคนกองหญ้าแห้งนี้อาจจะติดไฟในไม่ช้า เธอคาดว่าเธอจะไม่สามารถเดินออกจากสนามบินได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ คุณจงฉันแนะนำให้คุณคิดให้รอบคอบมันไม่ดีสำหรับทุกคนที่จะเอะอะใหญ่โตเกี่ยวกับเรื่องนี้ เกาไปเตือนเธออย่างเย็นชา เมื่อจงรูหลานได้ยินสิ่งนี้เธอก็ทำหน้าบึ้งตึงทันทีเธอสะอื้นและพูดว่า เลขาเกาฉันทนไม่ได้อีกต่อไปฉันไม่มีความคิดที่จะถูกทิ้งอยู่ข้างหลัง หากคำที่โพสต์บนเว่ยป๋อมีอิทธิพลที่ไม่ดีต่อกลุ่มหมิงฉันจะลบออกทันที ฉันแค่ขอให้คุณปล่อยฉันไปฉันแค่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ครู่หนึ่ง เมื่อเธอพูดจบเธออดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตา อะไรพวกเขามาจากกลุ่มหมิง เยี่ยมนี่คือการลักพาตัวในที่สาธารณะ พวกเราคงทนนั่งดูเฉยๆไม่ได้ เทพธิดาอย่าร้องให้อยู่กับเราที่นี่พวกเขาจะไม่มีทางพาคุณไปไหนได้ โทรหาตำรวจเราต้องเรียกตำรวจ จงรูหลานเห็นว่าฉากคืนขมของเธอได้รับผลตอบรับดีและรู้สึกยินดีในใจ กลุ่มหมิงอย่างนั้นหรอหลังจากวันนี้มันจะเป็นแค่สุนัขจมน้ำลายของสาธารณชน พวกแกรู้จักฉันจงรูหลานน้อยไปแล้วคราวนี้นอกจากฉันจะโด่งดังแต่ยังสามารถสร้างรอยด่างให้กับกลุ่มหมิงได้ คุณจงคุณจงใจสร้างสถานการณ์เช่นนี้ขึ้นมาคุณคิดจริงๆหรือว่าคุณจะหลุดพ้นไปได้ถ้าตำรวจมา เราจะมีความสุขมาก เสียงของเกาไปชัดเจนและเขาแสดงท่าทีที่ชัดเจนคนรอบข้างก็เริ่มเงียบ เลขาเกาคุณบังคับฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณต้องการไปที่สถานีตำรวจจริงๆเหรอนี่มันไม่ดีสำหรับเราทั้งคู่ ฉันยังไม่อยากคุยกับใครในตอนนี้ฉันแค่อยากจะไปเงียบๆใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาของจงรูหลานทำให้ผู้คนรู้สึกสงสารเธอและกระตุ้นความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น มีเสียงโกรธโดยรอบกำลังประณามและเสียงชัตเตอร์ถ่ายภาพดังกระหึ่ม ก้าวไปขยับกรอบแว่นตาของเธอและตระหนักว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการ ในขณะนี้มีเสียงหนึ่งดังมาจากด้านหลังฝูงชน คุณจงไม่จำเป็นต้องคิดมากขนาดนั้น ผมเรียกรถตำรวจมาที่นี่เพื่อคุณ ฝูงชนเปิดเส้นทางโดยอัตโนมัติและชายวัยกลางคนถือกระเป๋าเอกสารเดินผ่านข้างหลังเขาเป็นตำรวจสองคน จงรูหลานเห็นฉากนี้และตกใจทันทีจำเป็นต้องเรียกตำรวจมาที่นี่ด้วยอย่างนั้นหรอ คุณจงข่าวลือเท็จที่คุณโพสต์ออนไลน์ถูกสงสัยว่าหมิ่นประมาทในโลกออนไลน์โปรดมากับเรา ตำรวจแสดงบัตรประจำตัวของพวกเขาและพูดกับจงรูหลานอย่างเย็นชา สภาพแวดล้อมก็เงียบลงตำรวจมาตามหาพวกเขาเป็นไปได้ไหมว่าจงรูหลานทำอะไรผิดจริงๆคุณเป็นใครฉันสร้างข่าวลือเท็จที่ไหนกัน จงรูหลานมองชายวัยกลางคนตรงหน้าและถามอย่างไม่เต็มใจ